ตบมือด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่นราธิวาสต้องจำหน้าไว้แล้วก็ใช้งานด้วยนะครับ ครับ เขต2ก็ดีมาถึงนี้แล้วก็มีภารกิจด่วนคุณพ่อไม่สบายนะครับก็เลยกลับไปหาเขต3นะครับแล้วก็ คุณสุกรีมาเตะนะครับ ที่เป็นเลขานุการรัฐมนตรีช่วยทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับ อยู่เขต4นะครับแล้วก็นาวากาศโทสุกรีศรีกานนท์นะครับ เขต5นะครับ แล้วก็ต่อไปจังหวัดปัตตานีครับ มีท่านสสเขตเดิมเป็นสสบัญชีรายชื่อแต่ตอนนี้จะลงในเขต1ปัตตานีครับคุณหมอแพทย์หญิงเพชรดาวโตวินัยนะครับ เขต2ก็เป็นสสอยู่นะครับคืออับดุลบาซิมอาบูครับ เขต3เป็นทนายความที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนมาตลอดคืออับดุลกอฮาแวร์เตะครับ เขต4ก็แบเดครับฟรีดีเป็นอิบรอ จังหวัดยะลา เกษมสันสามแม่จีแม่ครับ เขต2ก็พิธีกรตะกี้ครับดร.อับดุลฮาฟิดอิเลนะครับ เขต3เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับคุณนูรดินกาโฮครับ ส่วนผู้สมัครที่มีของจาก สงขลา เขต8นะครับคุณวสันต์ช่างมา ผู้สมัคร บัญชีรายชื่อของเราก็จะมีที่ อดีตสสหลายสมัยท่านนัทบุดีอุมานะครับ แล้วก็ กนะครับผมเรียกกนะก็ คุณวรรณะและเด่นอามัดครับ ลูกของพี่ ก็ ขอโอกาสให้พวกเราด้วยแล้วก็ ถือเสียว่าเราอาสามาที่จะรับใช้พี่น้องเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยู่พื้นที่ไหนก็ ใช้งานคนนั้นเลยครับ ถ้าไม่ทำบอกผม นะครับส่วนที่ใครที่ไม่อยู่ในจังหวัด3จังหวัดนี้มีอะไรประสานงานกันได้เลยครับผมยินดีทุก การติดต่อแล้วก็จะอาสาที่จะทำงานให้ จริงจังเพราะว่าสโลแกนของเราก็คือพูดแล้วทำพูดแล้วทำ ภาษามาเลย
Janji ditunaikan.
ครับ
Janji ditunaikan.
Janji ditunaikan.
Okey.
ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งค่ะกับว่าที่ผู้สมัครจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็รู้สึกอุ่นใจนะคะได้เจอ คณะทำงานนะคะว่าที่คณะทำงานนะคะดิฉันก็มาจากจังหวัดนราธิวาสตอนนี้ก็ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะบุคคลสำคัญนะคะซึ่งถือเป็นเจ้าภาพของงานในคืนนี้เลยนะคะนายพิพัฒน์ รัชกิจประการค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะในการพบปะและแนะวัตถุประสงค์ในการพบปะพี่น้องชาวไทยมาเลเซียด้วยค่ะขอเรียนเชิญบนเวทีค่ะ
Seterusnya dipersilakan Mr. Pipat binti Prachat, Menteri Pelancongan dan Sukan. Waktu dan tempat kami mempersilakan.
ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับ เรียน ท่านเด่นโตมีนาอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านศิรภพดวงสอดศรี ที่ปรึกษา ตัวผมเองนะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็ท่าน นัชบุดิตอดีตสส จังหวัดนราธิวาสเขต3นะครับ แล้วก็ คุณหมอเพชรดาว โตมีนาสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย แล้วก็ คุณ ชื่ออะไร อาซิ เรียกชื่อเต็มเรียกไม่ค่อยถูกนะครับก็แล้วก็ ผู้ประกอบการร้านอาหารสปา น้องๆนักศึกษา แล้วก็เพื่อนๆคนไทยที่มาประกอบธุรกิจใน ประเทศมาเลเซียทุกๆคนครับ ก็วันนี้ที่ตัวผมเองแล้วก็ พรรคภูมิใจไทยเราได้ยกทีมกันมา ซึ่งก็ต้องบอกว่า ขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้ตัวผมเองแล้วก็ทีมงานได้ พบปะและก็ได้ร่วมทานอาหารกันในคืนนี้นะครับ เดี๋ยวขอถอดไมค์ดีกว่านะครับไม่ค่อยถนัด พอมันยืนอยู่ปุ๊บ ครับก็ผมคิดว่าอย่างนี้น่าจะสะดวกกว่านะครับ ก็สิ่งที่ตัวผมเองมาก็มาในราชการนะครับ อย่างเป็นทางการก็ได้มาพบปะกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวศิลปะและวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ได้พบกับทางรัฐมนตรีกีฬาและเยาวชนซึ่งวันนี้ได้พบปะและได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับสิ่งที่ได้เจอกันกับทางรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและวัฒนธรรม เราก็ได้มาหารือกันว่า สิ่งที่ประเทศไทยเราตอนนี้เราทำอยู่มีอะไรบ้าง ขณะนี้ที่ ประเทศมาเลเซียรัฐมนตรีท่องเที่ยวเขาทำเรื่องอะไรบ้าง และเราสองประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน พวกเราจะร่วมมือทำอะไรกันบ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นความสำคัญและเป็นความจำเป็นมากๆนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ผมก็จะพรุ่งนี้ก็จะไปพบ อย่างไม่เป็นทางการนะฮะกับรัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรีทรัพยากรมนุษย์ รัฐมนตรีสาธารณสุข และรัฐมนตรีการสื่อสารและมัลติมีเดียซึ่งมาคราวนี้ก็อย่างเป็นทางการหนึ่งกระทรวงไม่เป็นทางการอีก5กระทรวง ซึ่งวันนี้ก็ผมอยากจะรับทราบ ทั้งปัญหา แล้วก็สิ่งที่ อยากให้พวกผมช่วย ว่าจะไป พูดกับรัฐบาลไทยเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็พูดกับทางรัฐบาลมาเลเซียเรื่องอะไรบ้างนะครับและโดยเฉพาะเมื่อกี้มีคนพูดว่าเรื่องของการต่อวีซ่า ก็เมื่อวานนี้ผมได้คุยกับทางท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศมาเลเซียเรียบร้อย ท่านเอกอัครราชทูตยืนยันว่า หากใครที่มีปัญหาเรื่องพาสปอร์ต เรื่องหนังสือเดินทางหรือเรื่องวีซ่าเนี่ยขอให้เดินทางไปที่สถานทูตไทยประจำ KL ได้เลยแต่ถ้าหากว่าใครที่อยู่นอก KL ไม่ว่าจะอยู่ปีนังหรืออยู่ในทาง كلنتن ซึ่งมี สถานกงสุลอยู่ก็ให้ไปติดต่อได้ ซึ่งทางท่านเอกอัครราชทูตยืนยันว่า เขาเป็นตัวแทนของประเทศไทย ใครที่มีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยเขาจะไม่ก้าวล่วง เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราสบายใจในเรื่องของการต่อวีซ่า ในเรื่องของการทำพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทาง หากว่าใครมีปัญหาพวกนี้ขอให้ไปปรึกษากับ ท่านเอกอัครราชทูตหรือกงสุลใหญ่ประจำเมืองต่างๆที่มีในประเทศมาเลเซียได้นะฮะซึ่งตรงนี้อย่ากังวล เพราะจริงๆแล้วรัฐบาลไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีปัจจุบันนี้เราก็มีการเจรจาโดยตลอดนะครับกับเรื่องของความไม่สงบใน3จังหวัดภาคใต้ซึ่งผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นพวกเราขอให้ไว้วางใจพวกผมนะครับว่าพวกเราพร้อมที่จะ มาแก้ปัญหาให้กับพวกเราและอะไรที่ไม่ได้เป็นปัญหาและอยากให้พวกเราทำให้พวกผมทำหรือให้รัฐบาลไทยช่วยกันทำก็ขอให้ แจ้งมาได้พวกเรา โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะ ดำเนินการให้โดยการที่จะประสานตรงมาทางรัฐบาลประเทศมาเลเซียสิ่งเหล่านี้ผม คิดว่าอยากจะให้พวกเราที่มีติดขัดก็อย่าได้กังวลนะฮะขอให้พูดมาได้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยมาก็อาจจะเป็นในหลายมิติ เรื่องของการเป็นมาเป็นทางการก็คิดว่าพวกเราที่มีอะไรขัดตกบกพร่องก็แจ้งทางผมมาได้ แต่เรื่องที่อยากจะมาทำการหารือแล้วก็ขอความกรุณาก็คือ อย่างที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้พูดและทางพิธีกรได้พูดแล้วก็ทาง ท่านนายกสมาคมที่ดูแลเรื่อง ร้านอาหารในประเทศไทยก็ได้พูดแล้วว่าพวกเราจะมาขอทำความเข้าใจแล้วก็มาขอคะแนนแล้วก็ขอ ให้ช่วยสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยของเรานะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ พรรคเรามีสโลแกนว่าพูดแล้วทำพวกเราถ้าหากว่าพูดแล้วไม่ทำ ในสิ่งไหนก็ผมคิดว่า เราคงจะไม่พูดเพราะ ในเมื่อเรามั่นใจว่าเราทำไม่ได้ไม่พูดเสียดีกว่า แต่ถ้าพูดแล้วอย่างไงต้องพยายามฟันฝ่าไปให้ได้ นะครับ โดยเฉพาะตัวผมเองที่ดูแลเรื่องของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ผมคิดว่าอาหารออกทางไปเรื่อยๆฟังผมพูดไปเรื่อยๆดีกว่านะครับเพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวจะหิวกันนะฮะเพราะผมอาจจะพูดขอเวลานิดหนึ่งนะครับเพราะจริงๆมาแล้วเนี่ยก็ อยากจะมา ระบายความในใจแล้วก็มาหาอยากจะมาหารือนะครับเพราะจริงๆในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วตัวผมเองก็วนเวียนใน KL กับ เมืองไทยเนี่ย ผมคิดว่าผมมา KL นี่เกือบ10 ครั้งแต่ก็ไม่ได้ เป็นการประสานโดยตรงก็อาจจะมีการผ่านไปผ่านมาซึ่งผมบอกว่า เราไม่ประสบความสำเร็จในการ ที่มาประสานงานกับพี่น้องที่มาทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารสปาหรือน้องๆที่มา ศึกษาในประเทศมาเลเซียแต่คราวนี้ผมคิดว่า วันนี้ ที่ได้เห็นหน้าเห็นตา ที่เป็นตัวแทนของพี่น้องคนไทยที่มาประกอบธุรกิจ นะครับแล้วก็มาศึกษา ที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยก็คิดว่า มีความมั่นใจแล้วก็อุ่นใจว่าการเลือกตั้งในครั้งต่อไปเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้านะครับ คิดว่าพรรคภูมิใจไทยเราน่าจะได้รับ ความไว้วางใจจากพี่น้องคนไทยที่มา ทำธุรกิจ ในประเทศมาเลเซียแห่งนี้นะครับซึ่งสิ่งต่างๆก็แล้วแต่ผมอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เป็นจริงๆผมไม่ใช่นักการเมืองนะครับ ผมอดีตก็คือเป็น นักธุรกิจผมเป็นเจ้าของ เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เดียวอย่าบอกว่าเจ้าของนะครับ บริษัทน้ำมัน นะครับ PT ถ้าหากว่าพวกเราไปแวะเวียนไปในประเทศไทยเนี่ย จะเห็นว่าถ้า PTT ก็คือปตท. ถ้า PT P ตัวเดียวแล้วก็ T Thailand P People T Thailand สีเขียวแดง นั่นก็คือเป็นบริษัท อดีตคือภาคใต้เชื้อเพลิง ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น PT Energy นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราเป็นผู้ที่มี Market Share เป็นลำดับที่2รองจากปตท.ซึ่งเราแซงบางจากขึ้นมาเราแซงเชลเอสโซคาลเทคแล้วก็มาแซงบางจาก แต่ว่ายังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะแซงปตท.เพราะปตท.เขาเป็นบริษัทใหญ่มากซึ่งเราก็ถือว่าเราเป็นเบอร์2ผมใช้เวลาในการทำธุรกิจเรื่องน้ำมันกว่าจะขึ้นเป็นเบอร์2ก็ใช้เวลา35 ปีเต็มๆนะครับซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ ไม่ได้เป็นนักการเมืองแต่ผมก็อยู่ในวงการเมืองมาตลอดระยะเวลา30 กว่าปีเช่นกันก็มีเพื่อนๆที่เป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสสเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นรัฐมนตรี ผมก็มีเพื่อนทุกพรรค ไม่ว่าจะพรรคเก่าพรรคใหม่นะครับเราก็มีเพื่อนทั้งหมดแต่ ผมคิดว่า ในแต่ละพรรคที่ผมมีเพื่อนๆก็ดีทุกพรรคนะฮะไม่มีพรรคไหนที่ไม่ดี ทุกพรรคที่เสนอนโยบาย ดีทั้งหมด แต่ สำคัญว่าเมื่อเสนอนโยบายของพรรคออกไปแล้วเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่าหรือทำได้กี่เรื่อง หากคิดว่าพรรคไหนที่เสนอนโยบายสัก 3-4 เรื่อง ได้สัก2เรื่องผมถือว่าเก่งมากแล้วเพราะรัฐบาลไทยเป็นรัฐบาลผสมไม่ใช่รัฐบาลที่ สร้างรัฐบาลตั้งรัฐบาลโดยพรรคเดียวได้